แล้วก็ PT นะคะแล้วก็บริษัทเกี่ยวกับอาหารเสริมนะคะก็คือ DOD นะคะ ส่วนโปรโมชั่นของทางบริษัทนะคะก็จะ จำหน่ายกระท่อม2แบบนะคะก็คือแบบที่มีความสูง15 10 เซนกับ30 เซนนะคะ15 เซน10 เซนเนี่ยราคา25 บาทนะคะส่วน30 เซนราคา50 บาทนะคะแต่ที่เรา ศึกษาดูแล้วนะคะเราปลูกขนาด10 เซนนะคะก็เพียงพอแล้วนะคะเกษตรกรไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อถึงราคา50 บาทนะคะ ในการรับซื้อนะคะเราก็จะมีการคัดคุณภาพนะคะเกรด A เกรด B เกรด C นะคะซึ่งเกณฑ์ตรงนี้เดี๋ยวถ้าเป็นเกรด A เนี่ยในราคา200 บาทต่อกิโลกรัมเกรด B 100นะคะแล้วก็เกรด C 50 เกรดรวมที่ไม่มีการคัดนะคะก็120นะคะแต่อันนี้เป็นเกณฑ์เบื้องต้นเราจะดูจากขนาดก่อนแต่ว่าในขนาดแล้วก็ความสมบูรณ์ของใบนะคะแต่ว่าในอนาคตนะคะคิดว่าอีกไม่น่าจะเกินปีเราก็จะปรับเกณฑ์ในการรับซื้อโดยที่จะดูจากปริมาณความเข้มข้นของสารสำคัญคือตัวเมทาจินินซึ่งตอนนี้อ้อให้น้องในห้องแลบที่เรียนปริญญาเอกด้วยกันนะคะคิดตัวเซ็นเซอร์ในการที่จะมาวัดนะคะคือสามารถที่จะเช็คได้เลยว่ากระท่อมที่ปลูกตรงนี้นะคะความเข้มข้นเท่าไหร่แล้วเราก็จะซื้อตามปริมาณความเข้มข้นนะคะมันก็จะเป็นธรรมกับเกษตรกรแล้วก็บริษัทผู้รับซื้อด้วยนะคะ ซึ่งโครงการอันที่2ก็คือการแปรรูปพืชกระท่อมนะคะเพื่อพัฒนาสู่พืชเศรษฐกิจของประเทศไทยซึ่งอันนี้เรามีกระบวนการตรวจสอบให้ได้คุณภาพตั้งแต่ในเรื่องของวัตถุดิบสมุนไพรนะคะสารสกัดแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะคะก็จะมีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการควบคุมเพื่อให้ได้มาตรฐานแล้วก็สามารถที่จะขายทั้งในแล้วก็ต่างประเทศได้นะคะ ก็วัตถุประสงค์ก็คือส่งเสริมการปลูกนะคะ แผนของเราก็จะแบ่งออกเป็น2แผนก็คือระยะสั้นกับระยะยาวนะคะซึ่งระยะสั้นเนี่ยก่อนที่โรงงานเราจะสร้างเสร็จนะคะเราก็จะมีการรับซื้อใบสดแล้วก็ใบแห้งนะคะแต่ว่าเป้าหมายจริงๆก็คือเราต้องการจะทำโรงงานเพื่อแปรรูปนะคะเพราะว่ามันสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าได้นะคะ อันนี้เป็น พื้นที่โรงงานที่เราวางไว้นะคะแต่ว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ โรงงานเนี่ยเราวางแผนว่าน่าจะ สร้างที่นิคมอุตสาหกรรมนะคะน่าจะเป็นของ ทางระยองนะคะน่าจะนิคมอุตสาหกรรมระยองแต่ว่าพื้นที่ไหนเดี๋ยวดูก่อนนะคะแต่ตรงนี้คือก็มีการเปลี่ยนแปลงได้เหตุผลจะต้องเลือกนิคมอุตสาหกรรมก็คือมัน จะเป็นเรื่องของการขอมาตรฐานต่างๆนะคะแล้วก็ เนื่องจากระบบสกัดเนี่ย กำลังคิดอยู่ว่าจะเป็น supercritical fluid แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้ solvent ตัวอื่นด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ย pressure มันอาจจะสูงเพราะฉะนั้นจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมนะคะเดี๋ยวแต่ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะปรับแผนอีกทีนึงนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่โรงงานนะคะอันนี้เป็นแปลเป็น แผนที่จะทำก็คือเป็นห้องวิจัยที่สกลนครนะคะก็จะมีเครื่องมือทุกอย่างเหมือนกับที่โรงงานเลยนะคะอันนี้จะเป็นศูนย์วิจัยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างสิทธิบัตรนะคะประมาณ 12 รายการนะคะของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรกมลนะคะก็คือเป็นพี่ในสาขาวิชาที่อ้อสอนอยู่นะคะแล้วก็น้องทีนนะคะดร.ทีนนะคะซึ่งจริงๆอาจารย์พรเนี่ยมีสิทธิบัตรประมาณเกือบ50 รายการนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแปรรูปนะคะแล้วก็การสกัดสมุนไพรนะคะแต่ว่าในวิธีการสกัดมันก็ปรับ condition ได้นะคะ การแปรรูปของเรานะคะเป้าหมายก็คือเราต้องการที่จะแปรรูปไปเป็น สกัดมาเป็นสารสกัดนะคะซึ่ง การที่จะนำไปเป็นยาเนี่ยมันทำได้2ส่วนก็คือส่วนที่เป็นสารสกัดหยาบ คำว่าสารสกัดหยาบก็คือสกัดมาแล้วก็มีสารสกัดทุกตัวอยู่ในนั้นแล้วเอาตรงนั้นไปเป็นยานะคะ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เรา ดองยาเหล้าดองยานะคะเราเอาสมุนไพรไปแช่ในเหล้าขาวใช่ไหมคะเหล้าไอตัวเหล้าขาวมันก็จะดึงสารสำคัญต่างๆออกมามีหลายๆตัวนะคะอันนี้ก็เป็นยา ได้นะคะหรืออาจจะแยกมาเป็นสารบริสุทธิ์นะคะทางวิทยาศาสตร์เขาจะเรียกว่า purify นะคะเราจะนำมาเป็นยาเป็นอาหารเสริมเป็นเครื่องดื่มแล้วก็เครื่องสำอางซึ่งตรงนี้เราเซต กลุ่มนักวิจัยไว้แล้วนะคะ เป้าหมายตลาดก็ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศโดยเฉพาะตลาดต่างประเทศเนี่ยมีความต้องการมากนะคะ ถามว่าทำไมกระท่อมถึงสามารถที่จะ นำมาเป็นยาได้นะคะเพราะว่าจากการศึกษาของอาจารย์หลายๆท่านนะคะโดยเฉพาะอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเขาก็พบว่ากระท่อมเนี่ยมันมีฤทธิ์ระงับปวดนะคะซึ่งตัวที่สำคัญนะคะเขาที่มีฤทธิ์ระงับปวดก็คือตัวไมทาจินินนะคะกับ 7-ไฮดรอกซีไมทาจินินนะคะซึ่งจากผลงานวิจัยเขาพบว่า ไมทาจินินเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ในการระงับปวดดีกว่ายาพาราเซตามอลนะคะที่เรากินเวลาเราปวดหัวนะคะประมาณ 3-5 เท่านะคะ โดยซึ่งข้อเสียของยาพาราเนี่ยเวลาเรากินติดต่อเป็นนานๆ4 วัน 5 วันอย่างเงี้ยค่ะนะคะถึง10 วันเนี่ยมันจะมีผลกับตับนะคะ นั่นก็คือหมายความว่าตับเราจะทำงานหนัก ถ้ากินติดต่อกันเยอะๆมีโอกาสเป็นโรคตับนะคะซึ่งจากงานวิจัย ของที่ใช้ตัวไมทาจินินมันไม่มีผลไม่มี side effect นะคะทางวิทยาศาสตร์เขาจะเรียกว่าไม่มี side effect หรือผลข้างเคียงนะคะ ส่วนตัว 7-ไฮดรอกซีไมทาจินินนะคะเขาพบว่ามันมีฤทธิ์ดีกว่ามอร์ฟีนประมาณ10 เท่า ถามว่าไอ้มอร์ฟีนเขาเอามาทำอะไรนะคะ คือบางคนอาจจะเข้าใจว่ามอร์ฟีนเนี่ยจริงๆมันเป็นยาเสพติด มันก็ถ้าเอาอันนั้นก็คือเป็นคนที่เอามาใช้แบบไม่ถูกวิธีนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมอร์ฟีนเขาเอามาใช้ในทางการแพทย์ เวลาที่มีการผ่าตัดใหญ่ อย่างตัวอ้อเองนะคะผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจนะคะ หมอก็จะใช้ใบเลื่อยเนี่ยตัดตรงหน้าอกนะคะ แล้วมันจะมีอาการปวดมาก หมอก็จะใช้วิธีการฉีดมอร์ฟีน พอฉีดมอร์ฟีนเข้าไปปุ๊บประมาณไม่เกิน1